สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูนาค่ะ หนูนาพาไปดูนะคะ พระเอก เอ็ม วี นะคะ ของแก๊งสามสลึง
ต้องมีการทดสอบมีการซ้อมกันนะครับโอ้โห
YouTube บ้านลุงพล บ่าวนก กกอกโอ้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 
อ่า แล้วคิดว่ามีจะมีซิงเกิลที่สามต่อไหม
ไม่ทราบ
โอ้ยังไม่ทราบเนาะ
ไม่รู้เนาะ
อ๋อยังไม่รู้อ่า
ออกมาแล้วสอง เอ็ม วี
ออกไปแล้วสองซิงเกิล
เอ็ม วี ที่สองยังไม่ได้ดูเลยเนาะเออเรายังไม่ได้ดู
อ่าสองซิงเกิลนี่ออกมาแล้วเนาะ
เอ็ม วีที่สอง เอ็ม วี ที่หนึ่งเรา
ปล่อยออก
เอ็มวีที่
ดูแล้ว
มาแล้ว
เอ็มวีเอ็มวีที่สองชื่ออะไรนะ
วอ รอยอยากอินหายใจ
ฮะอะไรนะแปลให้ฟังหน่อยดิเอา
อะไรนะ
รอยไถแป
รอยไถ
บอย
ร้อย
แปร
ร้อยไถแปรเหรอ
ไม่ใช่มีลงท้ายด้วยใจ
โอ้
ฮะ
รอยไถแปด้วยใจ
ลงท้ายด้วยใจ
ฮะ
ลองลอยไถแปรด้วยใจ
วออยากอินหายใจ
อ่ะ
บ่อยากหายใจ
ว่าอยาก
บ่อยาก
อินอินอิน
หายใจ
บ่อยากบ่อยากบ่อยากหายใจ
อื่น
บ่อยากตื่นมาหายใจอ๋อ
ว่าอยากตื่น ไม่ว่าอยากตื่นหายใจ
นะครับยังไงก็ต้องแปลหน่อยนิดนึงนะ
บ่อยากตื่นมาหายใจ
ว่าอยากตื่นขึ้นมาหายใจประมาณนั้น
อ๋อ
เออลองให้ฟังแหน่
ไม่อยากตื่นขึ้นมาหายใจเอา
ลอง บ้านนกลองให้พี่ฟังหน่อยเร็ว
เราแปลมาแล้ว เออ
โอ้นี่นางเอกมาแล้ว
โอ้ล่ะนางร้าย
นางเอกรุ่น
นางร้ายนกบอกว่านางร้าย
รุ่นเก่า นางลายเอ
ค่อยไม่ใช่
ย่าหนิง
อ
นางเอกนะค่อยเป็นนางร้ายนะนี่
เซลเลย
ไม่อยาก
สำหรับนกค่อยเป็นนาง
หมอ
คนอื่นว่าเอ็นโจร
ร้าย
อ๋อ
เออ
เขาเป็นโจร
ไปมะขามไปบอกไอ้ เหี่ยวมาขึ้นมะขามให้ค่อย
อ่า
พ่อจะบอกแล้ว เขาไปสั่งเมื่อกี้นี้
ค่อยเป็นนางลายพอดี
อืม
ไป ไปขึ้นมาค่อยเป็นนางร้ายไม่ได้ค่อย
โอ้โห โอ้โหเฉือนเลยเหรอ
เฉือน ไม่ต้องยิ้ม
อ่า
แล้วก็บีบ
เอาบีบเลย
ไอ้ไอ้บอกเอ้ยไอ้บอกเอ้ย
บอกแล้วเขาบอกพอเจ้าเลย
อ่า
มืออื่นใครยังเหมา
อ๋อ
บ่อยากตื่นมาหายใจนะ
อ๋อ
ได้เธอเลิกก็เอา
ไปกับ
นี่นะครับเพลง
โอ้โห
ซิงเกิลที่สองนี้ปล่อยออกมาแล้วนะครับ
ไปกับรถใคร พี่ลอมพาไปวะ
ไปแวะเลี้ยงกันนะ
ไม่อยากจะตื่นขึ้นมาหายใจอ๋อ
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวกันนะ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวกัน
เออไอ้ว่า
อ่า
ไป
เออ
เออตอนเที่ยง
อืม
เออกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่ได้ต้องเลี้ยงก๋วยเตี๋ยววันนี้
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวบ่าวนกเหรอคะร้านเจ๊พิมพ์เหรอคะยายหนิง
อ้าวจะถามอะไรอีก
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เลี้ยงแล้วเงินบ่าวนกได้เยอะกว่าไฟต้อง
มีอะไรอีก
นี่จะไปฉีดยา
เลี้ยง
ก็
วัคซีนนะคะ
บ่าวนกได้เยอะกว่าไฟ
เอามาสัมภาษณ์พระเอก เอ็ม วี ต่อ
อ่ะ
อ่า
จะถามเรื่องอะไรถามอีกตามไปอีกได้
อ่า
รายได้จากการเป็นพระเอก เอ็ม วี มีไหม รายได้
ค่าตัวค่าตัวน่ะค่าตัวพระเอกเอ็มวีเป็นไงบ้าง
ค่าตัวค่าตัว
อืม
ไม่มี
เขาให้ค่าตัวยังไง
อ่า
อืม
อ๋อไม่มี
ไม่มี
อืม
ยอดวิวอย่างเดียว
อ่า
ยอดวิวจาก YouTube อย่างเดียวนะคะ
ตัวตัวยอดวิวเนาะ
อีใจเฮ็ด
อย่าลืมนะคะกดติดตามช่อง YouTube
ใจเฮ็ด
เพราะว่าก็เป็นเพื่อนกันนะ
ของน้องบ่าวนกกกอกด้วยนะคะ
ใจเฮ็ด
น้องก็
อีเหรอ
น้องก็ เป็น YouTube นะคะชาวบ้านนะคะชาวบ้านหมายถึงอยู่เป็น
ค่ายเพลงก็ยังเล็กอยู่เนาะเพราะว่า
อ๋อค่ายเพลงยังเล็กอยู่
ประชากรในหมู่บ้านกกอกนะคะแล้วก็ผันตัวมาเป็น YouTube เนาะ
ยังไม่มี งบตรงการที่จะ
ตอนนี้ก็ทำเอ็มวีเพลงกับ
มาจ่ายในเรื่องของค่าตัว
อ๋อ
แก๊งสามสลึงอยู่นะคะ น้องก็เป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคนน่ารักอ่าเป็นคนน่าคบนะคะ
อย่าเฮ็ด
คบได้
ไอ้เรื่องเฮ้ย
นะคะ ฝากติดตามช่อง
โดน
YouTube ของบ่าวนกกกอกด้วยค่ะ ออกสองชุดแล้วนะคะ เอ็มวี
สองชุดแล้วเนาะ
อืมพี่ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี ที่สองเลยนะคะบออยากตื่นมาหายใจนะคะ
อ่า อ่า
ชื่อ เอ็ม วี เอ็ม วี แรกก็
เข้าไปในช่องหมอนกดูได้เลยใช่ไหม
หอยฮะหอยฮักนะคะหอย
โอ้นี่
ห้อยฮะ
หอยฮักหอยไถบ่
เออหอยฮัก
แน่ใจหรือร้องฉันมาทำไม
หอยไถ
รอยรัก
รอยรักรอยไถ
รอยไถ
อะไร
อืม อ่าตอนนี้ก็คุยอยู่กับนางร้ายนะคะ
รอยไถแปร
อะไรเนี่ยข้าวก๋วยเตี๋ยว
นางร้ายมาบอกให้ไปขึ้นมะขามนะคะ
โอ้ยได้กินข้าว
เนาะ
เอาเลี้ยงค่าโอ
ก๋วยเตี๋ยวแล้วยี่สิบ้บาท
เรียกเอากลับเรียก
โอ้
สี่สิบบาท
เรียกกลับมาเอาตังสี่สิบบาทเพื่อไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
โอ้ ยค่าก๋วยเตี๋ยว thank you thank you
ค่าก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งนะคะ
เดียว
โอ้
thank you
ถึกใจ
thank you so much thank you very much
ถึกใจถึกใจย่าหนิงถึกใจย่าหนิง
ได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้ววันนี้
วันนี้สัมภาษณ์บ่าวนกนี่ฮะ
ถูกใจย่าหนิง
มีคนเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวสี่สิบบาทแล้วเย้
ไม่ไปนั่งกินด้วยกันเหรอ
เออ
ไม่ไปนั่งกินด้วยกันกับบ่าวนกเหรอ
ไม่เขาจ่ายเลยสปอร์ต
เอาไม่ให้กิน
ขอก๋วยเตี๋ยวก็
อืม
ทุกวันนี้ก็
ให้ก๋วยเตี๋ยว
ระดับพระเอกเนาะ
จองคิวยากมากเลยเนาะ
อืม
อ่า
อืม
อ่า
ขอก๋วยเตี๋ยวก็
บ่าวนกก็
ก็
ให้
จะน่ารักเสมอนะคะ
เพราะติดภารกิจนะมี
ก๋วยเตี๋ยว เรานก
อ๋อ
เขามี
สปอร์ต
อืม
คิวงานเยอะ
เหรอ
อืม
วันหนึ่งต้องไปกรีดยาง
อืม
อ่ะ
โอ
วันหนึ่งต้องไปขุดมัน
้ โอ้
ขึ้นมะขาม
แต่ทุกวันนี้เขา
งาน
ตอน
ว่าง
หนักๆทั้งนั้นเลยนะ
นี้นางร้ายมาจองไปขึ้นมะขามแล้ว
เออนางร้ายให้ไปขึ้นมะขามให้
ว่าจะหาตัวเจอเนี่ยสัมภาษณ์เนี่ยยากมากนะฮะวัน
ยาก
ไม่ได้
ยากมาก
นี้ก็
เจอเขาง่ายๆนะคะ
ไม่เจอเขาง่ายๆไม่
เป็นโอกาสอันดีเนาะ
อืม
เจอเขานะพระเอก
ที่เขาคิวงานเขาเริ่มว่างแล้ว
เออทีมงานเริ่มว่างแล้วเนาะ
อืมเอาฝากเลยค่ะฝาก
ค่อยเห็นอยู่
ช่อง YouTube นะคะบ่าวนก
ค่อยเข้าไปไลฟ์สด ค่อยเข้าไปกดไป
อ๋อ
เออ
ฝากผลผลงานเลย
ดูอยู่
ตอนนี้ยางเป็นไงบ้างยางยาง
นะ
ยางพักกับบนก
พักแล้วบ่
พักยา
ครับอ่า
เออ
อ่า
ยาคือเดียวกับก็ยาคือเดียว
มันก็ขุดเสร็จแล้ว
ไม่ได้กรีดแล้วเหรอวะย่า
ข้าวก็เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากออกซิงเกิลมา
เลยกินเลย
คิวเต็มเป๊ะเลย
เนาะ
อืม
หาเวลาแทบไม่ได้
โอ้โหเป็นไง
นะฮะ
หา อีกอย่าง
อ่า
อืม
ผิดนั้น
ขุดมันเนาะ
โอ้โหคุณมันด้วยโอ้
อืม
วันนี้ก็
กลับมาก็มาขายของที่บ้าน
นะ คิวงานว่างแล้วก็เลยอ่ะถามข่าวหน่อย
ได้
ขายชามาดิพีทขายรูทินแซด
ว่าเป็นยังไงบ้าง นะฮะ
อืม
ขายลีอา
อืม
ขายเจน
แล้วไอ้
โอ
เฮิร์บ
ซิงเกิลที่สอ้งนี่มีบทพูดไหมมีบทพูดไหม
อย่านิงไปนั่งข้างๆนั่งยิ้มสวยๆหน่อยข้างหน้าน่ะ
ไม่มี
ไปไปไปงั้นเดี๋ยวโอแค่นี้ก่อนแล้วกันเราเราจะ
ทำไม โอ้ย
ถอด
ไป
พอแล้ว
แว่นตาออกด้วย
อ่ะโอเคขอบคุณบ่าวนกมากๆเลย
ไม่ได้เงินไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
โอ
นะครับ
เย้
้
เดี๋ยวเราจะไปกกตูมกันไป
ได้เงินแล้วเทเลย
อ๋อไปกกตูมใช่ไหม
ไปพี่แดง
อ๋อ
เอาฝากผลงานได้เลยค่ะ
โอ้นี่นะครับฝากผลงานได้เนาะ
ต้นฮัก เออ ฝากผลงาน
ให้เข้าไปดูนะครับเนาะ
ให้เข้าไปดู เอ็มวี
อ่าตื่นขึ้นมาไอ้ไม่อยากหายใจ
รอยรักรอยไถกับ
คนที่เขาไป
หรือไง
บ่อยากตื่นมาหายใจของน้องบ่าวนกนะคะ
ฉีดนี้เขามีนัดกันกับหมอไม่ใช่เหรอหรือว่าไปฉีดได้เลยเข็มที่สาม
นะกับช่อง YouTube ก็บ่าวนกกกอกจ้า
ฉีดอะไรมามา
คลิปนี้ก็กดไลค์กด
ขอบคุณค่
มามามา
แชร์นะครับกดติดตามช่องแดง
ะ
Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงเพียงนี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
โอเคนี่ก็พี่หนูนาพาไปดูนะคะพามาดูน้องบ่าวนกนะคะ บ่าวนกกกอกนะคะไม่ได้เจอบ่าวนกง่ายๆนะคะ
ให้กับ ที ซี Channel และกก
นานๆถึงจะเจอบ่าวนกทีนึงนะคะ
และเบานกกกอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อืม
นกทำอะไร
เพราะว่าบ่าวนกยุ่งนะคะยุ่ง
ไป ไปไหนเนี่ย
เขาจะไป
ยุ่งไม่ค่อยได้มานะคะ
นู่น
พวกเราก็ให้กำลังใจบ่าวนกนะคะสำหรับการทำ เอ็ม วี ต่อไปนะคะ เอ็ม วี ที่สามใกล้จะออกหรือยัง
นะครับ
ยังไม่รู้นะคะอ๋อ เอ็ม วี เพลงก็น่ารักดีนะคะ พอดีนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมกับช่องหนูนาพาไปดูค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
ไหนชื่อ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 เพลงอะไรนะบอกนก
แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวนกกกอกจ้า